สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด อดีตแกนนำนักศึกษาปี สามสิบห้า ฉะ ความรุนแรงเกิดจากการกดทับเขา ราวกับไม่รู้ประสีประสา ลั่น หากเกิดอะไรขึ้น ประยุทธ์ต้องรับผิดชอบ ห้องสตูดิโอชั้น สี่ หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร สี่แยกปทุมวัน กรุงเทพมหานคร คณะกรรมการญาติพฤษภา สามสิบห้า ร่วมกับคณะกรรมการรณรงค์เพื่อประชาธิปไตย หรือครป.มูลนิธิผสานวัฒนธรรม ศูนย์ศึกษาสันติภาพและความขัดแย้งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร จัดเสวนาในหัวข้อ ถอดบทเรียนประสบการณ์การชุมนุมทางการเมือง และข้อเสนอต่อสังคม แฮชแท็ก ความรุนแรงอย่าหาทำ โดยมีอดีตแกนนำขบวนการเคลื่อนไหวทางการเมืองในอดีตร่วมวง นายชูวัส ฤกษ์ศิริสุข อดีตกรรมการสหพันธ์นิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทย สนนท พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และอดีตแกนนำนักศึกษาในเหตุการณ์พฤษภา สามสิบห้า กล่าวว่า มรดกของปี สามสิบห้า หลังไล่พลเอกสุจินดาไปแล้ว มีสามเรื่องที่เกิดขึ้นคือ หนึ่ง ทหารกลับเข้ากรมกอง เพราะหมดความชอบธรรมสอง กระแสปฏิรูปสื่อที่ไม่มีการรายงานข่าวผู้ชุมนุมเลย จนกระทั่งเกิดสถานีโทรทัศน์ ไอ ที วี ในเวลาต่อมา ที่หวังจะเป็นสื่อสาธารณะ สาม หลังมีรัฐบาลและเลือกตั้ง เกิดรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยสี่สิบ อย่างไรก็ตามผลกระทบจากมรดกมีและร้ายแรงมาจนถึงปัจจุบัน ขณะที่นักศึกษาเริ่มต้นด้วยการเรียกร้องนายกรัฐมนตรีมาจากการเลือกตั้งผลคือมีการเสนอชื่อคุณอานันท์ปันยารชุนมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนนอก ทุกคนเฮ นักศึกษาส่วนหนึ่งตกใจ ตกลงเราต้องการเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรี หรือต้องการนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้ง เหตุการณ์นั้นแผ่วเบาและหายไป เกิดระบอบคนดี ซึ่งต้องมีอำนาจจึงจะนิยามความดีได้นักเรียนสมัยนี้จึงเรียกตัวเองว่านักเรียนเลว มรดกนี้นำไปสู่การชุมนุมครั้งอื่น เพราะอยากได้นายกรัฐมนตรีคนดี ทำให้การเมืองเป็นอาชีพที่เลวร้าย นักศึกษาเป็นเผด็จการม็อบ ขณะที่ทหารเป็นผู้พิทักษ์ประชาธิปไตย ซึ่งค่อนข้างประหลาด นายชูวัฒน์กล่าวว่าระบอบแบบนี้ขอแค่เป็นคนดีไม่เลือกวิธีที่จะได้มาสร้างภาระให้นักศึกษาปัจจุบันต้องมารื้อเป็นความรุนแรงที่เปิดไม่รู้กี่ครั้งเป็นภาระให้เขาออกมาประกาศว่าให้มันจบที่รุ่นเราเขาต้องการจะถอดรื้อ ดี เอ็น เอ ในโครงสร้างออกมาเขาต้องการต่อต้านความรุนแรงเชิงโครงสร้างดูวิธีปราศรัยและความเคลื่อนไหวมีเฮทสปีดหรือไม่ ความรุนแรงประการหนึ่งคือมองเขาเป็นเด็กใช้อารมณ์กดทับเขาราวกับไม่รู้ประสีประสาไม่รู้สถานการณ์ประวัติศาสตร์ความกลัวนี้ที่ไปกดทับและด้อยค่าสร้างความชอบธรรมในการปราบเพดานเกินใช้อารมณ์เสนออะไรที่ไม่มีทางออกทั้งหมดนี้ไปกดทับสิ่งที่เขาต้องการจะรื้อเรากลับไปตีกรอบกดทับเขาไปอีกอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้และเขารู้วิธีการรักษาของเขาไม่เหมือนรุ่นเราขณะเดียวกันรัฐบาลนี้เกิดมาจากการจัดการชุมนุมและรัฐประหารเขารู้ดีว่าการชุมนุมจะล้มรัฐบาลอย่างไรเขารู้เขาเกิดมาจากสิ่งนั้นรู้ดีว่าจะจัดการอย่างไรเมื่อรู้ดีรัฐบาลมีหน้าที่ต้องปกป้องประยุทธ์บอกใครต้องรับผิดชอบก็คุณนั่นแหละที่ต้องรับผิดชอบนายชูวัฒน์กล่าวว่าเพนกวินศึกษาประวัติศาสตร์เยอะจึงรู้ขอให้ไปสังเกตรายละเอียดเขาเห็นกำหนดยุทธวิธีจุดเริ่มต้นมาจากวันเฉลิมหายสื่อก็เช่นกันจุดเดียวขยายอคติของสื่อมีอิทธิพลมากซึ่งหยุดกระแสทานนี้ไม่ได้แล้วเพราะเวลาไม่ย้อนหลังการชุมนุมคือการร่วมสร้างสรรค์ประเทศชาติ นี่คือความยากลำบากของสื่อเช่นกันถามหัวใจตัวเองทุกคนต้องการสังคมแบบไหนแล้วเติมมันด้วยความกล้าทางจริยธรรมแค่นั้นสื่อจะง่ายมากเพราะคือข้อเรียกร้องที่สร้างสรรค์ความรุนแรงจะไม่เกิดขึ้นเราเรียกร้องให้คนไปเยอะๆเพราะเรากลัวความรุนแรงดังนั้นการป้องกันที่ดีที่สุดคือไปชุมนุมนายชูวัฒน์กล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ